สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับช่อง eye gamer นะคะโอ้โห วันนี้นะคะไอก็จะมาเล่นเกม Roblox นะคะ
ที่อาเคยลงคลิปสั้นไปแล้ว
ที่ไอเคยลงคลิปสั้นไปแล้วนะคะ ใน story ของ YouTube นะทุกคนว่าอาจจะมาเล่นด่านนี้อลังการมากเลยนะคะ โอ้เพื่อนใส่เฝือกอยู่ที่ขานะคะทุกคน <laughs> นะคะป่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลย เฮ้ย จะแข่งกับฉันเหรอ แกจะแข่งกับฉันเหรอ จะแข่งกับฉันเหรอ ไปต่อยาวๆเลยนะคะ ว้า ปตรึเรีย นะคะทุกคนป่ะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลย เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนแย่งหวังแล้วหวะเฮ้ยเพื่อนโอ้ไม่เป็นไรเขา replay ให้ไหม เพื่อนนายเป็นคนที่ ใช่เพื่อนเราปะคะเมื่อกี้
น่าจะ
<laughs> นั่นเขาอยู่นู่นเขาเรียกเราอยู่เขาเป็นเพื่อนเรา อุ้ยทุกคน อุ้ยเขารอเราแน่เลยอะ เพื่อนขอบใจที่แกรอ โอเคแกเป็นเพื่อนที่ดีมาก ฉันจะนำแกไปก่อนนะ อุ้ย เพื่อนเราฉลาดกันนะ ให้ลูกเขาไว้ก่อน เอ้ามายืนทำไมกันตรงนี้ล่ะทำไมไม่เดินไป ฉัน ไม่เป็นผู้นำให้ก็ได้เอากำลังจะเท่เลยค่ะทุกคนไปไหนต่อนะ รัก ไปก็ไปทิ้งโอ้ยทุกคนกำลังจะเท่เลยนะคะกิ๊กก็ พี่พาเพื่อนไป อ่ะกระโดดกันไปเลยนะคะเรื่อยๆ ใช่จุดเริ่มต้นแล้วอ่ะตรงนั้นอ่ะเขียวๆ เพื่อนเธอไม่รอฉันแล้วเหรอ เขาไม่รอฉันนะเขาไม่รอเรา ไป อึ๊บ อะจึ๊บ อะจึ๊บไปทุกคนเราจะไปกันต่อ
อะไรมาอีกแล้วเนี่ย
อะจึ๊บ
ฮะ
เดินกันไปต่อเลยนะคะทุกคน เดินกันไปต่อเฮ้ย เพื่อนเราไปไหนแล้วไปนู่นแล้วขาใหญ่ <laughs> เราตั้งชื่อเพื่อนว่าเพื่อนขาใหญ่ เฮ้ยอย่า อย่าขอร้อง ลงสีเดียวกัน ฉันต้องรีบลงกระโดด เพื่อนขาใหญ่รอด้วยดิเคยรอมาแต่แกไม่รอฉันหรอ อ้าว เพื่อนขาใหญ่ เพื่อนขาใหญ่ เดี๋ยวเราจะระวังไปอีกครั้งนึง เราจะไปแบบไม่กลัวอะไร โอเคจะไปอ่ะ ก็ผ่านแล้วไอ้ มาตายตรงนี้เฉย กลัวค่ะโอเคเพื่อนขาใหญ่นำเราไปแล้วว่ะ ทุกคนน่าจะนำกันไปนานแล้วแหละ ว้า
ลบลบลบ
นะคะทุกคนเราจะค่อยๆเดินกันไปเลย
เฮ้ยมา ชาร์จแบตดิ เฮ้ยกูดึงหน้าออกหมดแล้วเนี่ย
เจ็บ
ไอ้พ่อจะดึงทำไมนี่มันยิ่งดีอยู่
เจ็บ
อาจจะ
เฮ้ยเฮ้ย
เดินไปกัน เจ็บ
เฮ้ยดิปตาดานั่งฟังพัดลมอย่างงี้วะ
อ๋อ
เอ้าตาเฉย
นะคะเราก็จะไปกันต่อเลย นะคะทุกคนไปเดี๋ยวเรากันไปต่อกันได้เลย กินบล็อกด้วยอ่ะ
สีนี้เป็นด่านสีสวยมากเลยนะคะ
นะคะ ปะคะเขาแบบพาสเทลแต่เราเคยถ่ายสีรุ้งไปแล้ว อันนี้เขาคล้ายๆพาสเทลนะคะ
อันนี้คือเราเคยลง spoil ไปใน story แล้ว
แต่เราเคยทำสีรุ้งไปแล้วนะ
ซื้ออะไรเหรอ
นะคะทุกคนไปต่อ ยาวๆ
เดี๋ยวถึงเวลาบอก
นะคะไป ถ้ามาไปฝึกปิดใหม่ขอโทษได้นะคะ อาจจะเกย
มาลงบ้างยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
เฮ้ยกูดึงเต็มหน้าเลยเนี่ยไม่เต็มปากเลยเนี่ย
อ้าวเกือบตก หูตรงนู้น
ไม่กินปากเลย นะยากขนาดนั้น
นะคะเดี๋ยวนี้เด็กร้องบ่อยขอโทษได้นะคะ
ยากมาก
เอาไปทางนี้ เสียงเด็กดังนิดนึงนะคะทุกคน เขาร้องนะคะ ไปมาถึงด่านที่20แล้วนะไอไม่รู้ว่าจะไปถึงด่านอะไรนะคะ
ไม่รู้ว่าเส้นชัยมันจะถึงด่านอะไร
ด่านเนี้ยแม่ ด่านนี้เลเซอร์น้อยนะ พูดถึงเลเซอร์น้อยก็มีเลยนะเขาไม่บอกอ่ะมันปกติอ่ะด่านอื่นเรามองไปข้างบนเราจะเห็นนะว่า
อืม
ด่านเขาว่ายาวแค่ไหนนะคะแต่เนี้ยมองไม่เห็น
แสดงว่าด่านน้อยหรือเปล่า
ใช่อาจจะน้อยก็ได้นะ เราไม่ชอบกดกระโดดนะทุกคนไปอีกครั้งหนึ่ง เราจะไปแบบไม่กลัวอะไร เจ๊บอันนี้เพลงของไอเองค่ะทุกคนคิดเพลงไม่ออกแต่งแค่นี้แหละ <laughs> พาเทลพาเทลพาเทล พาเทลพาเทล ไอไปถึงด่านที่22แล้วนะคะ ไปกันต่อเลย นะคะ มองให้ดีว่ากระโดดแล้วนะคะ อ่ะเกือบตกค่ะทุกคน อันนี้คล้ายๆโทรศัพท์เลยนะคะ ตรงนี้ไว้พูดส่วนตรงนี้ไว้ฟังค่ะ ในส่วนตรงกลางเนี่ยค่ะไว้จับ เหนือเลยนะคะ ออมไปกันต่อเรื่อยๆเลย โอ้เจอเลเซอร์อีกแล้ว เราจะไปแบบไม่กลัวอะไรค่ะ ไปทุกคนไปกันต่อเลยอาจุเกยอาจุเกย มาแล้วล่ะ อุ้ยเกิดตกค่ะทุกคน อยากให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์กันมาได้ทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวอาจจะลงละครสั้นเร็วๆนะคะทุกคน EP part ที่3แล้ว ไม่ใช่ EP นะคะ เราเป็น part
นี่ไม่ใช่จะเป็นเรื่องใหม่ก็คือเรื่องใหม่
ใช
แต่ถ้าเป็นเรื่องหมู่บ้านเบธเลเฮมน่ะก็คือรอ
่
part ที่3ไปก่อนนะคะแต่ว่าที่จะลงเนี่ยจะเป็นเรื่องใหม่เนาะ
ใช่แต่
ก็ติดตามดู
ยังคิดชื่อไม่ออก
คิดชื่อเรื่องไม่ออกใช่แต่ก็ถ่ายมาแล้ว
อันนี้กินบอกป่ะคะ ไม่กินเหรอ น่าจะไม่กินนะคะ ไปกันต่อเลย ว้าย ตายอีกแล้วค่ะไปเดี๋ยวเรา ไปกันต่อเลยนะคะคลิปนี้ไม่รู้จะยาวได้แค่ไหนนะคะทุกคน พี่แมว ไปกันต่อเลย อยากให้เกมมาคอมเมนต์กันมาได้ทุกคนเลยนะคะ คอมเมนต์กันมาหน่อยนะเพราะว่าเวลาจะถ่ายคลิปยังไงคลิปเกมไม่ค่อยออกนะคะก็เห็นสนุกก็เล่นนะคะ ช่วยกันคิดเกมหน่อยนะว่าจะให้อาเล่นเกม นะคะทุกคนแต่ด่าน No Jump เนี่ยก็ไอต้องขอโทษกับคนที่ขอมาด้วยนะคะเพราะไอเล่นไม่ผ่านจริงๆค่ะก็คือไอไม่รู้ว่าจะไปยังไงอะค่ะทุกคน ยากมากค่ะด่าน No Jump ถ้าด่านกระโดดอาจจะทำยังไงรู้วะอาจจะกระโดดขึ้นตรงนั้นแล้วเดินไปเลยอะ
อืม
ไม่ต้องมาจุ๊บจุ๊บจุ๊บอะ ฮะ เพื่อนขาใหญ่ไม่รอกันเลย โอ้ เฮ้ยแกฉลาดอะแกฉันไปก่อนอะ ฮะ แกกระโดดอย่างเงี้ยเลยเหรอ ไปตามเพื่อนก็ได้ไหม What เธอทำอย่างนั้นทำเพื่อ อุ้ยก็นึกว่าเขาต้องให้เดินตรงเราไปทางไหนนะ เหลืองเอ้าไม่บอกกันเลยอะเราไปเหลือง ไปฟ้าไปเอ้า
ม่วง
ไปฟ้าไปม่วงแล้วก็
ไปเหลือง
ไปเหลือง คิดหนักเลยค่ะ
ฟ้า
โอ้ยจะไปเขียวอยู่พอดีเลย จะไปแบบไม่กลัวอะไร ไป ช้าจัง โอ้ยพี่เนี่ยมันได้ไป นะคะค่อยๆเดินไปเลย
เดี๋ยวเพิ่งวันนึงเมื่อกี้พี่เห็นมีคนอยู่ตรงนั้น
ไหน
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
เฮ้ยเพื่อนขาใหญ่โอ้คนละคน ทำไมคนทำไมคะ
ตอนแรกเห็นเหมือนมีคนอยู่ตรงท้องฟ้าอาจจะมองผิด
ใช่ใช่หนูก็เห็นเขาก็อยู่ตรงท้องฟ้าเขาเดินค่ะเขาเดินบนท้องฟ้า อุ้ย เธอก็ตายเหมือนกันเหรอเพื่อนรัก
แต่ไม่มีเพื่อนเลย
กินมันบอกไหม เอาให้เดินเฉยๆเหรอ ทุกคนไปเดี๋ยวเราไปกันต่อยาวๆ ว้า อายกลายเป็นส่วนผสมในซุปเลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่าหมู ส่วนตรงนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้นะคะส่วนนี้เป็นเนื้อ ใช่เนื้อ กับน้ำซุปที่เป็นพริกนะคะ เพื่อนขาใหญ่ไปไหนแล้วเราว่าเพื่อนเรานะคะนำไปแล้วไอมาถึงด่านที่42แล้วนะ ไวมาก คือถ้าไปถึงจุดตรงนี้ก็คือเป็น43แล้วใช่ปะ น่าปิวนานจังเลยวันนึงนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ถ่ายได้นานอยู่นะคะทุกคน อาจจะเกย น้ำว่า นะคะตรงนี้ จึ๊บ อะจึ๊บ ทุกคนก็อย่าตกนะขอร้อง ไปกันต่อเลยนะคะอันถึงด่านที่44แล้วโอ้เกือบนึกว่า อะไรอ่ะ อ๋อเขาให้เราเลือกใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเราจะไปแบบฉลาดนะคะ นี่ไง ว้าฉลาดจังเลยล่ะ โอ้ยอันนี้นึกว่าโดนครั้งเดียวตายเลย อย่าไว้ดิ อย่าไว้ดิ อย่าไว้ เฮ้ย ไม่เป็นไรโดนแค่ครั้งเดียวค่ะไปกันต่อเลย ทุกคนกินบล็อกไหมกินค่ะนี่อันนี้สูงมาก โคตรสูงมาก
เส้นชัยปะ
ไหนอะ มองไม่เห็นเลยค่ะ มันมีถึงด่านที่50นะอายว่า
เนี่ย
เฮ้ยอะไร
เส้นชัยหรือเปล่า
เอ็นเดคัคลาดูโอเค กินบล็อกไหมกินน่ะ อายชอบสีเหลืองอาจจะไปสีเหลือง ไปสีเหลืองตรงกลางดีกว่าไหมเดี๋ยวตก ว้ายทุกคนเย้ อายเสียงสั่นอายผ่านแล้วนะคะทุกคนเนี่ย เย้ไม่เคยเล่นอะไรผ่านมาก่อนเลย ไม่อ้างผิด นะคะทุกคนก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งให้อายกันด้วยนะคะ อ่างอมเซนลาลาลา อายผ่านแล้วนะคะทุกคนกดไลค์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งให้คลิปของอายกันด้วยนะคะ อยากให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์กันมาได้ทุกคนเลยนะคะบ๊ายบาย